วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2565 ณ หอประชุมฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในปีนี้สภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมีมติมอบปริญญาวิศวกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี ในการนี้ประธานองคมนตรีมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2564 และ 2565 ทั้ง 7 วิทยาเขตรวมทั้งสิ้น 5,225 คน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมุ่งจัดการศึกษาชั้นสูงในการผลิตบัณฑิตวิชาชีพที่มีความสามารถในการจัดการอาชีพด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการบริการเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่คิดเป็นทำเป็นและใช้เป็นมีคุณธรรมและจริยธรรมรวมทั้งพัฒนาบุคลากรให้ก้าวทันต่อกระแสโลกาภิวัตน์อีกด้วย วันนี้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จไปหอวชิราวุธานุสรณ์ในบริเวณหอสมุดแห่งชาติในพิธีประทานเข็มที่ระลึกแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาของสถาบันการศึกษาภาคีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาประจำปีการศึกษา 2566 ประกอบด้วยผู้ที่เข้ารับตำแหน่งในผู้ที่เกษียณอายุการทำงานและผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ครบตามเกณฑ์ 30 ปี 20 ปี และ 10 ปีเฝ้ารับประทานเข็มเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานกำเนิดและพระราชทานนามสถาบันการศึกษาไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีทรงสืบสานพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทั้งยังทรงก่อตั้งและทรงรับสถานศึกษาไว้ในพระอุปถัมภ์อีกหลายแห่ง ปัจจุบันมีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคลดำเนินพันธกิจดูแลสถาบันการศึกษาที่เป็นภาคีเครือข่ายที่มีอยู่ทั้งสิ้น 23 แห่งทั่วประเทศ วันนี้นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเดินทางไปที่เทศบาลตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมารับฟังสรุปสถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีอ่างเก็บน้ำ 27 อ่าง เมื่อเปรียบเทียบปริมาตรน้ำปีที่แล้วมี 920.42 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 75.65 ปัจจุบันมีปริมาตรน้ำ 493.51 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ 40.56 ในตอนบ่ายไปตรวจเยี่ยมพบปะผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการขุดสระเก็บน้ำบ้านถั่วแปบพร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลมะค่าอำเภอโนนสูง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อเดือนมิถุนายน 2563 ตามที่ราษฎรบ้านถั่วแปบหมู่ที่ 6 ขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อให้มีแหล่งน้ำต้นทุนไว้ใช้ทำน้ำประปาหมู่บ้านให้ราษฎร 200 ครัวเรือนได้ใช้อุปโภคบริโภคเลี้ยงสัตว์และปลูกพืชผักสวนครัว รวมทั้งแก้ไขปัญหาภัยแล้งและบรรเทาปัญหาน้ำท่วม องคมนตรียังได้ตรวจเยี่ยมโครงการขุดลอกลำห้วยใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2563 ตามที่ราษฎรบ้านห้วยใหญ่ขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อให้มีน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีรวมทั้งแก้ไขปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝนที่เกิดขึ้นเป็นประจำอีกทางหนึ่งด้วย ที่วัดหนองเด่นอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ออกให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปแก่ประชาชนพร้อมมอบกระเป๋ายาพระราชทานจำนวน 200 ชุดเนื่องในวันมหิดล 24 กันยายน 2566 เพื่อน้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จากนั้นไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่และมอบกระเป๋ายาพระราชทานสิ่งของจำเป็นสำหรับผู้ป่วยติดเตียงให้กับญาติไว้ใช้สำหรับดูแลผู้ป่วยอย่างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ปี 2566 มีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังตะเคียนทั้งผู้ป่วยเรื้อรังและผู้ป่วยทั่วไปกว่า 10,000 คน และผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านวังตะเคียนกว่า 8,000 คน ทั้งนี้ประชาชนที่เข้ารับบริการตรวจสุขภาพในครั้งนี้ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระเมตตาและทรงห่วงใยในสุขภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ